ตัวนี้นะคะเป็นน็อตล้อสกรูล้อนะคะสกรูล้อหน้าของรถ Isuzu นะคะ ISUZU S สองห้าศูนย์ ข้างขวานะคะ ขวาซ้ายจะขนาดเท่าๆกันเกลียวเหมือนกันเลยนะคะ ต่างแค่ว่าเกลียวซ้ายขวาแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้เป็นขวา ก็เดี๋ยวเรามาวัดดูกันก่อนนะคะ โอเค หน้าตาเขาก็จะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูสกรูเกลียวสกรูตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สิบแปด มิลนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิล สิบเก้า มิลนะคะ ก็จับเวอร์เนียตามนี่ค่ะ เพื่อความชัวร์เนาะ ยี่สิบห้า มิลนะคะ บ่าตรงนี้เนาะ ยี่สิบห้า มิล สามสิบห้า มิล ยี่สิบเก้า มิล ความยาวทั้งหมดก็คือ แปดสิบ มิลนะคะ